ถ้าลูกทำหล่นแม่จะด่าลูกไหม
ฮะ
ถ้าถ้าลูกทำหล่นแม่จะด่าลูกไหม
เอาลูกก็อย่าทำหล่นสิ
แล้วแม่ก็อย่าด่าลูกเลยถ้าลูกทำหล่นนะ
เอาเหรอ ลูกก็ทำดีๆดิเอาคนดีๆ ลูกชอบทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็อยากทำ
อยากทำแล้วลูกอยากเป็นอะไร
แต่ นักทำอาหารสองอย่าง
อ้าวเหรอ
อาสำรวจอาบน้ำทำอาหาร
อ้าวเหรอ
เชฟนี่แหละ พ่อครัวหรือแม่ครัวใหญ่ก็ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อจะเป็นพ่อครัวใหญ่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ ลูกครัวใหญ่
ฮะ
ลูกครัวใหญ่
เอาลูกครัวใหญ่เหรอ แล้วที่มันไม่ไหม้ลูกจะทำยังไงอ่ะ
ก็ ก็ เหมือนเดิมบอกที่ลูกพูดไปเมื่อกี้
นี่เหรอ อ่ะคนดีๆคนดีๆ
เออ แม่ลูกทำนานๆเลยไหม